สาม สี่วันเก็บอารมณ์สักสามวัน แต่ก็ในช่วงนี้เป็นช่วงที่เรา ใกล้เทศกาลทอดกฐินก็พยายามที่จะเจียดเวลาทำตรงนี้เต็มที่ ก็ในช่วงของการเก็บอารมณ์อย่างเมื่อวานแล้วก็เป็นทดลองเก็บดูซึ่ง ก็ในสถานที่ตรงวัดเราเนี่ยมาก็ที่แรกก็ไม่คิดว่าจะเป็นสัปปายะเท่าไหร่เพราะเห็นว่าเป็น ที่มีกิจกรรมแล้วคนเข้าออกบ่อย แต่พอเรามาจัดจริงๆแล้วก็ปรากฏว่าจัดได้แล้วก็หลายคนได้อารมณ์สมาธิ หลายคนก็ได้ ไม่ เครียดไม่เครียดมากเกินไป ก็คิดว่า น่าจะทำได้เรื่อยๆที่วัดเราเพราะมันมี สถานที่ที่แยกเป็นสัดส่วน ก็ในช่วงที่เรานั่งปฏิบัติกันก็ทำตรงนี้ในช่วงที่เราต้องการ ปฏิบัติแบบกว้างขวางก็ไปที่โบสถ์เล็ก โรงครัวที่ฉันก็เลยแยกไปอีกที่หนึ่งที่พักก็แยกไปที่หนึ่งก็คิดว่าเป็นที่รีทรีตได้นะก็ทดทดลองใช้ ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเก็บอารมณ์นี่เป็น จุดสำคัญของการปฏิบัติ เหมือนธรรมชาติของ ของไก่ฟักไข่เมื่อไข่ไปสักระยะหนึ่งจนหมดแล้วมันก็ฟักออกมาเป็นตัว หรือผลไม้มันแก่สักพักหนึ่งแล้วก็ปิดออกมาบ่มให้มันสุกงอมอย่างนี้จิตของเราเมื่อมีการรวบรวมให้มันเป็นสมาธิ เรียบร้อยแล้วเราก็บ่มเพาะให้มันเกิดตัวญาณปัญญาในลักษณะเดียวกันนะ ช่วงเช้านี้ที่นำพุทธประวัติมาฉายให้ดู เพราะต้องการเป้าหมายสุดท้ายให้ให้ดูว่าพระพุทธเจ้าออกบวชเพราะได้เห็นอะไร พระเจ้าชายสิทธัตถะเอาบวชเพราะได้เห็นอะไร เหมือนเราได้เห็นนะแต่ว่าระหว่างการเห็นของเราก็เห็นของท่านเนี่ยต่างกันอย่างไร คงจะเห็นช่วงสุดท้ายว่าเจ้าชายสิทธัตถะได้เกิดความบันดาลใจเพราะเห็น เทวทูตทั้งสี่นะเห็นเทวทูตทั้งสี่คือความแก่ ความ ความแก่ความเจ็บความตายและสมณะนะแต่สุดท้ายไม่ให้ดู ทั้งสี่อย่างนี้เป็นเทวทูต ทีนี้ในพุทธวัตรเนี่ยอาจจะพูดถึงเทวทูตโดยสมมุติหรือเทวทูตภายนอก แล้วเทวทูตโดยสมมุติมีสี่ ก็คือคนแก่คนเจ็บคนตายและสมณะนักบวช ว่าเป็นเทวทูตคือทูตที่นำไปสู่ความเป็นเทพหรือความเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ย มีอยู่สี่อย่าง ถ้าหากว่าเราได้พิจารณาเห็น สภาวะทั้งสี่ที่เป็นประจำแล้วเราจะเข้าสู่ความเป็นผู้บริสุทธิ์ได้ คือเมื่อเห็นคนแก่ก็น้อมนึกมาใส่ตนเองว่าเราก็จะต้องแก่อย่างนี้ ทำยังไงที่เราจะไม่แก่อย่างนี้ จะต้องคิดกลับทันทีเลย เมื่อไปเห็นคนเจ็บคนป่วย เราก็น้อมเข้ามาสู่ตัวว่า เราก็ต้องเจ็บต้องป่วยจะทำยังไงเราจึงจะพ้นจากการเจ็บป่วยได้ แล้วแสวงหาคำตอบนั้นจนพบ เข้าไปสู่ความเป็นเทพหรือเป็นผู้บริสุทธิ์ได้ เมื่อไปพบกับคนตายแล้วน้อมเข้ามาใส่ตนเองว่า เราก็จะตายตายอย่างนี้ ทีนี้เรายังไงจะพ้นจากความตาย แล้วก็แสวงหาคำตอบจนพบ เมื่อไปเห็นนักบวช หรือสมณะผู้สงบจากกิเลสเป็นผู้สงบเสงี่ยมมีความสงบสุขบริสุทธิ์ เราจะหาทางออกมาตรงนี้ได้อย่างไร แล้วก็หาคำตอบ นี่เขาเรียกว่าเทวทูตทั้งสี่ นะโดยที่พระเจ้าสุโธทนะพยายามป้องกันเป็นพิเศษที่จะไม่เห็นเทวทูตเนี่ย แต่ว่าโดยบุญบารมีเนี่ยไม่มีใครต้านทานได้พระองค์ก็จึงไปเห็นจนได้ นี่โดยสมมุติ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มาปฏิบัติวิปัสสนาเราก็จะรู้จักเทวทูตด้านเดียว ไอ้ ถ้าเทวทูตหรือ เทวทูตด้านเดียวคือด้านสมมุติเท่านั้นคือด้านทางรูปเราจะเห็นด้านเดียวเท่านั้นในการที่จะพบคำตอบว่าอะไรคือเทวทูตที่นำไปสู่จุดนั้นที่แท้จริง เรามาเจริญวิปัสสนาเราถึงจะเจอ อันนั้นคือการเจริญวิปัสสนาคือการค้นหาคำตอบของสมมุตินั่นเอง ถ้าไม่เจริญวิปัสสนาก็จะไม่พบว่า ความแก่ความเจ็บความตาย ทางสมมุติเนี่ยเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ทุกคนจะต้องเป็นอย่างนั้น แม้แต่องค์พระศาสดาเองก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย แล้วทำไม เจ้าชายสิทธัตถะว่าจะแสวงหาความไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายได้ที่ไหน เราไม่สามารถจะพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายของ ของสมมุติหรือของสังขารได้เนี่ยเราจะต้องไปตามอันนั้น แต่สิ่งที่ จะนำให้ไปพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายของปรมัตถ์นั้นได้นะ เพราะว่าในชีวิตของเรามันมีสองส่วนมีสมมุติคือตัวรูปตัวชีวิต และมีปรมัตถ์คือตัวนาม เพราะฉะนั้นเราสามารถจะพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายของนามได้ เพราะตัวแก่ที่ที่เป็นเหตุของความแก่ความเจ็บความตายที่แท้จริงคือตัวนาม ไม่ใช่ตัวรูปรูปนี้เรา เราเรียกว่า ก้อนธาตุที่มันต้องแปรเปลี่ยนไปตามธรรมชาติของมัน แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่แปรเปลี่ยนไปคือตัวภาวะของนาม ดังนั้น ภาวะการแก่ที่แท้จริงคืออะไร แล้วตามปกติแล้วคนเรา มันก็แก่ตั้งแต่ในท้องอ่ะใช่ไหมก่อนที่จะเกิดเขาถามว่าเป็นไงท้องแก่กี่เดือนแล้วใช่ไหม เขาไม่ได้ถามว่าท้องหนุ่มกี่เดือนแล้วไม่ได้ถามว่าท้องแก่กี่เดือนแล้วนี่ใช่ไหมพอเริ่มอยากมีสร้างวัตถุ เป็นตัวตนขึ้นมาปั๊บความแก่ก็จับทันทีอันไหนก็ตามเริ่มเป็นวัตถุปั๊บความแก่ก็เข้าจับทันทีความแก่ความเจ็บความตายเข้าจับทันที เราก็บอกว่าเด็กอายุแก่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่าเด็กอายุหนุ่มขึ้นเท่าไหร่ไม่มีใครถาม อายุแก่เท่าไหร่มันแก่มาตั้งแต่เกิด ฉะนั้นเมื่ออยากจะแก่ก็ต้องไม่ต้องไม่ต้องเกิด เนี่ยถ้ามีเกิดแล้วก็อีกสามตัวต้องตามมาเสมอแก่เจ็บตายต้องตามมา ทีนี้เราก็ต้องรู้ว่าสาเหตุของการแก่เจ็บตายเนี่ยมาจากการเกิด ก็ต้องแสวงหาการไม่เกิด นะ ถ้าไม่เกิดทางรูปก็อย่าให้เกิดทางนาม นี่ทางนามมันเกิดอย่างไร ตรงนี้เองนะ ทางนามมันมันเกิดจะ เกิดจากนามรูปก่อนนะก่อนที่จะเป็นรูปนามนะต้องเป็นนามรูปก่อนคือหมายความว่าต้องสร้าง สร้างความเกิดขึ้นมาในจิตคือเกิดความคิดและเกิดอารมณ์ตัวนั้นเกิดแล้ว เป็นสาเหตุของการเกิดทั้งรูปอย่างพ่อแม่ที่มีเรามาได้ท่านก็ต้องคิด การเกิดความคิดรักคิดชังกันก่อนคิดรักกันขึ้นมาเราก็เกิดตรงที่ท่านคิดถึงกันนั่นแหละ แต่การเกิดนั้นจะดำเนินถึงเป็นรูปออกมาหรือไม่นั้นก็แล้วเหตุปัจจัย นะทีนี้พอท่านคิดถึงกันการเกิดก็เกิดขึ้นแล้วการเกิดรักกันนะเกิดชอบกันขึ้นมาการเกิดเราเกิดตั้งแต่นาทีวินาทีแรกที่ท่านคิดถึงกันเราเกิดแล้วนะ แต่จะสมบูรณ์เมื่อไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยเหตุปัจจัยและกรรมมันจะดำเนินทั้งไปไปไปเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นเรานี่แหละ ทีนี้จะทำยังไงที่จะไม่ให้การเกิดปรากฏ ก็คือจะต้อง เอา นาม ให้เป็นนามล้วนๆตัวที่จะมาสร้างสร้างการ สร้างนามให้มันไม่เกิดได้ก็คือตัวสร้างนามอีกตัวหนึ่ง นามโดยธรรมชาตินามโดยสัญชาตญาณคือคือเนี่ยรูปกับนามที่มันติดกันเนี่ย นามตัวนี้โดยสัญชาตแล้วก็สร้างนามขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะไป ไปชำระนามตัวนั้นนามตัวนี้เรียกว่าตัว ธรรมนะตัวปรมัตถธรรม ปรมัตถธรรมก็ประกอบด้วยเนี่ยสติสมาธิปัญญาอันไหนที่ทำที่เป็นกุศล ฝ่ายดับทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเป็นตัวปรมัตถธรรมทั้งหมด ดังนั้นเมื่อเรารู้ว่า ตัวนามรูปมันเกิดขึ้นจากอะไร เนี่ยนามรูปมันเกิดขึ้นการ ตาได้เห็นรูปนะเกิดการกระทบตากระทบรูปปั๊บสร้างอิมเมจสร้างภาพขึ้นในใจ นั้นนามรูปก็เกิดจากการกระทบทางตากับรูปกระทบกัน ทางหูกระทบเสียงเกิด นึกขึ้นมาในใจจมูกกระทบกลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสจิตกระทบอารมณ์เกิดสร้างภาพขึ้นมา ก็นามก็สร้างรูปขึ้นมาเขาเรียกว่านามรูป คือหมายถึงว่าในเมื่อรูปทั้งสองฝ่ายรูปภายในภายนอก คือยตนะภายในภายนอกกระทบกันปั๊บก็เกิดตัวรูปคือเกิดอิมเมจขึ้นมา ถ้าหากว่านามสร้างรูปขึ้นมาปั๊บ ถ้ามีตัว ถ้าไม่มีตัวปรมัตถ์เข้าไปก็หมายความว่า รูปก็ต้องสร้างตัวขึ้นมาไปเรื่อยๆจากรูปที่ปรากฏพับเป็นรูปสไลด์ใช่ไหมต่อไปก็จะแตกเป็นรูปของ เรื่องขึ้นมาสร้างภาพสไลด์เหมือนกับพอเราอยู่ภาพพับเนี่ยภาพมันก็นิ่งใช่ไหมแต่พอดำเนินเครื่องต่อไปปั๊บภาพก็จะเคลื่อนไปเป็นเรื่องเป็นราวแล้วต่อไปตรงนั้นท่านเรียกว่าสังขาร นะ